คุณผู้ชมคะไปกันที่เรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกันค่ะแม้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหากใครเองเนี่ยที่ติดตามครอบครัวของสาวเจนนี่รัชนกก็จะรู้นะคะว่าครอบครัวของสาวเจนนี่รัชนกเองเนี่ยอบอุ่นเอามากๆจริงๆค่ะแล้วทีนี้ค่ะสาวเจนนี่ของเราเนี่ยก็มากความสามารถสุดๆอีกด้วยนอกจากที่ว่าเธอนะคะจะมีผลงานเพลงออกมาให้ FC แฟนคลับที่ติดตามเธอได้ดูได้ชมกันแล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกิจเองสาวเจนนี่ก็ประกอบธุรกิจอยู่หลายอย่างเอามากๆในตอนนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวเจนนี่ของเราเนี่ยทั้งขยันแล้วก็มากความสามารถสุดๆค่ะแล้วทีนี้ล่าสุดนี้เลยทางด้านสาวเจนนี่คุณผู้ชมเธอก็กำลังเตรียมปล่อยนะคะ MV เพลงใหม่ของเธอนั่นก็คือเพลงแด่หัวใจที่แตกสลายค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเพลงดังกล่าวนี้เนี่ยสาวเจนนี่ของเราเล่น MV เพลงเองเลยค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละช็อตนะคะเบื้องหลังของ MV เพลงดังกล่าวนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่า FC แฟนคลับเมื่อเห็นแล้วเนี่ยต่างพากันร้องไห้ตามๆกันกับสาวเจนนี่คุณผู้ชมบอกเลยว่าสาวเจนนี่รัชนกเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ของเพลงแด่หัวใจที่แตกสลายเป็นอย่างมากมีทั้งช็อตที่เธอนะคะร้องไห้คุณผู้ชมแล้วน้ำตาที่ไหลออกมาของสาวเจนนี่เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นน้ำตาที่เธอเนี่ยเสียใจจริงๆนะคะสำหรับหัวใจที่แตกสลายแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเพลงดังกล่าวนี้เนี่ยเข้ากับชีวิตจริงของสาวเจนนี่รัชนกเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะและนี่แหละค่ะแล้วก็มีเบื้องหลังนะคะบางส่วนใน MV เพลงแด่หัวใจที่แตกสลายของสาวเจนนี่นะคะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะซึ่งก็คือคลิปดังกล่าวนี้เลยนะคะทางด้านสาวเจนนี่รัชนกเนี่ยนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็สองมือสองแขนเนี่ยถูกผูกติดกับเตียงนะคะพร้อมกับมีการถ่ายอารมณ์ที่สาวเจนนี่รัชนกเนี่ยกรีดร้องนั่นเองค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าซีนดังกล่าวช็อตดังกล่าวนี้สาวเจนนี่ของเราเข้าถึงอารมณ์เป็นอย่างมากค่ะแล้วทีนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากเบื้องหลังดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยแฟนคลับที่ติดตามเธอนะคะต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายทั้งบอกนะคะว่าเก่งมากๆแม่เจนที่สุดเลยค่ะแม่เก่งมากป๊าป๊าก็เก่งมากขอดูเบื้องหลังอีกนะคะยังอินอยู่แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันคุณผู้ชมค่ะที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงเบื้องหลังเพลงดังกล่าวของสาวเจนนี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นโอ้ยยังอินอยู่เลยดูตอนไหนน้ำตาพลัดตอนนั้นแล้วตอนจบคือน่าสงสารแรงกว่าเดิมคือพระเอกตุยฉากมีน้ำตาไหลเลยเก่งมากๆมีเจนดูตอนนี้ก็ร้องไห้อีกแล้วเราเพลงน้องกินใจมากๆไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะคะที่ติดตามสาวเจนนี่เนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะถึงฉากใน MV เพลงของสาวเจนนี่บอกว่าอินเอามากๆนั่นเองค่ะ